หลังจากคุณทำการกำหนดผังบัญชีเรียบร้อยแล้ว ตัวถัดมาค่ะที่คุณต้องทำการกำหนดหรือว่าแก้ไขให้โปรแกรมรับทราบ ก็คือเรื่องของการกำหนดการเชื่อมต่อระบบบัญชีนั่นเอง ตัวโปรแกรม Express เป็นโปรแกรมที่สามารถลงบัญชีในสมุดรายวันให้คุณอัตโนมัติได้ ในกรณีที่คุณบันทึกข้อมูลมาจากเมนูซื้อ ขาย การเงิน หรือเมนูสินค้า โปรแกรมจะสามารถมาบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั้งห้าเล่มให้คุณได้ทันที เพราะฉะนั้นเมนูที่คุณต้องเข้าไปทำการกำหนดเรื่องของการเชื่อมต่อระบบ ให้คุณคลิกเข้าไปที่เมนูเริ่มระบบค่ะ เลือกที่ข้อ ห้า กำหนดการเชื่อมต่อระบบบัญชี เลือกข้อ หนึ่ง ค่ะ กำหนดการผ่านรายการไปสมุดบัญชี ในหน้าจอนี้เป็นตัวกำหนดว่าคุณต้องการให้โปรแกรมลงบัญชีในสมุดรายวันให้คุณอัตโนมัติหรือเปล่า โดยสังเกตจากคำว่าเชื่อมต่อระบบบัญชี ถ้าคุณต้องการให้โปรแกรมลงบัญชีให้คุณอัตโนมัติ คุณสามารถทำการติ๊กถูกเข้าไปหน้าข้อความนี้ แต่ถ้าเกิดในบางกิจการค่ะ ไม่ต้องการให้โปรแกรมลงบัญชีให้อัตโนมัติ คุณสามารถคลิกที่แก้ไขข้อมูลด้านบน แล้วติ๊กเพื่อเอาเครื่องหมายถูกออก โปรแกรมก็จะตัดการเชื่อมต่อระบบให้ระหว่างรายตัวกับบัญชี แต่ถ้าเกิดคุณต้องการให้โปรแกรมลงบัญชีให้อัตโนมัติ ให้คุณติ๊กถูกกลับเข้าไป สมมุติว่าคุณกำหนดให้โปรแกรมทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้ บางท่านก็ถามต่อไปนะคะว่าโปรแกรมจะทราบได้ยังไง ว่ารายการค้าแต่ละประเภท ควรจะลงบัญชีที่สมุดรายวันเล่มไหน สังเกตจากข้อความด้านล่างค่ะ หัวข้อก็คือรายการผ่านไปสมุดรายวัน โปรแกรมมีการดึงเอารายการ transaction บางส่วนขึ้นมา และมีการกำหนดค่าให้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นการผ่านเช็คจ่ายค่ะ โปรแกรมมองว่าคุณมีการจ่ายเงินออกจากบัญชีเงินฝาก ดังนั้นโปรแกรมจะมีการกำหนดค่าเริ่มต้นเอาไว้ที่สมุดรายวันจ่าย ผ่านเช็ครับค่ะ โปรแกรมมองว่าคุณมีการรับเงินเข้าบัญชีเงินฝาก โปรแกรมจึงกำหนดค่าเริ่มต้นเอาไว้ที่สมุดรายวันรับ วิธีการแก้ไขข้อมูลนะคะ คุณก็สามารถแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงสมุดรายวันได้ สังเกตว่าในสมุดรายวันแต่ละตัวจะมีรูปแว่นขยายอยู่ด้านหลังข้อมูล ถ้าคุณลองคลิกเข้าไปที่แว่นขยาย โปรแกรมจะมีการนำฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับข้อความดังกล่าวขึ้นมาให้คุณเลือก อย่างในที่นี้เรากำลังอยู่ในฐานข้อมูลที่เป็นสมุดรายวัน เพราะฉะนั้นการคลิกที่แว่นขยาย ก็คือการดึงฐานข้อมูลของสมุดรายวันทุกเล่มที่มีอยู่ในระบบขึ้นมาให้คุณเลือก เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ โดยการคลิกที่สมุดรายวันเล่มที่คุณต้องการค่ะ แล้วคลิกที่ตกลงด้านล่าง โปรแกรมก็จะทำการเปลี่ยนแปลงค่าการบันทึกบัญชีให้ ว่าจากเดิมเนี่ยสมมุติว่าผ่านเช็คจ่ายเป็นรายวันจ่าย เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นสมุดรายวันขายให้คุณเองนะคะ ส่วนบางท่านถามต่อไปค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นการซื้อการขายล่ะ จะบันทึกที่หน้าจอไหน ลองสังเกตจากข้อความด้านล่างค่ะ เขาจะบอกว่ารายการนอกเหนือจากนี้ คุณต้องไปกำหนดที่เมนูเริ่มระบบข้อ สี่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในหน้าจอนี้กัน แต่ให้คุณทราบก่อนนะคะว่าหน้าจอนี้ใช้เพื่อทำการกำหนดเรื่องของการเชื่อมต่อระบบบัญชีเท่านั้น หน้าจอนี้เราขออนุญาตไม่เซฟการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดังนั้นให้คุณคลิกที่กากบาทด้านมุมขวามือด้านบน เพื่อปิดหน้าจอการทำงาน คลิกที่ตกลงค่ะ จากนั้นให้คุณคลิกกลับเข้าไปที่เมนูเริ่มระบบ เลือกที่ข้อ ห้า ค่ะ กำหนดการเชื่อมต่อบัญชี เลือกข้อ สอง ค่ะ กำหนดบัญชีเพื่อลงรายวัน ในหน้าจอนี้โปรแกรมจะมีการแบ่งข้อมูลออกเป็นสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งซ้ายจะเป็นชื่อบัญชี ซึ่งชื่อบัญชีที่โปรแกรมดึงขึ้นมา ไม่ใช่ชื่อบัญชีที่แสดงอยู่ในผังบัญชีทั้งหมดนะคะ แต่จะเป็นชื่อบัญชีที่โปรแกรมมองว่ามีการใช้งานค่อนข้างบ่อย ส่วนทางฝั่งขวามือค่ะ จะเป็นการกำหนดเลขที่บัญชี ซึ่งเลขที่บัญชีดังกล่าวที่แสดงอยู่นี้จะเป็นตามผังตัวอย่าง หรือว่าเป็นตามผังเดิมของโปรแกรมทั้งหมด นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีการแก้ไขในผังบัญชี หรือว่ามีการลบผังบัญชีเดิมทิ้งทั้งหมด แล้วคีย์ผังใหม่ของคุณเข้าไป เลขที่บัญชีที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอของการกำหนดบัญชีเพื่อลงรายวัน จะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำค่ะ คุณจะต้องเข้ามาทำการแก้ไขเลขที่บัญชีทางฝั่งขวามือนี้ ให้ตรงตามผังบัญชีใหม่ของคุณ วิธีการแก้ไข ให้คุณคลิกที่ toolbar ของการแก้ไขข้อมูลด้านบนค่ะ โปรแกรมจะกระพริบ cursor รออยู่ในช่องของเลขที่บัญชีตัวแรก สิ่งที่คุณต้องทำให้คุณคลิกที่แว่นขยายด้านหลัง โปรแกรมจะนำเอาผังบัญชีที่ถูกต้อง หรือว่าเป็นผังบัญชีตัวใหม่ ซึ่งคุณได้ทำการแก้ไขแล้วขึ้นมาให้คุณเลือก คุณจะต้องเลื่อนหานะคะว่าบัญชีกำไรสะสมตามผังใหม่ของคุณเนี่ยตรงกับเลขที่บัญชีอะไร หลังจากคุณเจอเลขที่บัญชีที่ต้องการแล้ว ให้คุณนำเมาส์ไปคลิกที่เลขที่บัญชีตัวดังกล่าว จากนั้นให้คลิกที่ตกลงด้านล่าง โปรแกรมจะทำการแก้ไขบัญชีกำไรสะสม ให้เป็นไปตามผังใหม่ของคุณ คุณจะต้องทำการแก้ไขทุกๆเลขที่บัญชีที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนี้นะคะ เพื่อที่โปรแกรมจะได้สามารถนำเลขที่บัญชีตัวดังกล่าว ไปบันทึกรายการในสมุดรายวันให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราลองมาดูในส่วนของคำว่าบัญชีพักกันบ้างค่ะ สังเกตเลขที่บัญชีของบัญชีพักจะไม่เหมือนกับเลขที่บัญชีตัวอื่นเลยใช่ไหมคะ เลขที่บัญชีพักตรงนี้จะเป็นตามผังตัวอย่างเดิมของโปรแกรมค่ะ ซึ่งก็มีลูกค้าหลายท่านเลยนะคะ ที่มองว่าบัญชีพักไม่ได้ใช้งาน ก็จะมีการไปลบออกจากผังบัญชี ซึ่งจริงๆ และที่ถูกต้องแล้ว คุณไม่ควรจะลบบัญชีพักออก คุณจะต้องมีการกำหนดบัญชีพักขึ้นมา เพื่อให้โปรแกรมนำไปใช้งาน บางท่านก็งงต่อไปนะคะ ว่าบัญชีพักตรงนี้มีหน้าที่อะไรในตัวโปรแกรมบ้าง เรามาดูหน้าที่ของบัญชีพักในตัวโปรแกรมกันบ้างค่ะ บัญชีพักในตัวโปรแกรม โปรแกรมเมอร์จะนำเลขที่บัญชีพักมาใช้ในเรื่องของการตรวจสอบการลงบัญชีภายในระบบให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น อันนี้เราบอกได้แค่คำเดียวค่ะว่าเป็นเทคนิคในการเขียนโปรแกรม เพราะฉะนั้นผลการทำงานของบัญชีพักจะไม่มีการแสดงออกมาให้เห็นภายในหน้าจอของโปรแกรม ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดท่านใดมีการลบทิ้งไปแล้ว คงจะต้องกลับเข้าไปเพิ่มให้เหมือนเดิมค่ะ แต่เลขที่ตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขเก้าทั้งหมด คุณสามารถกำหนดเลขที่ขึ้นมาเองได้ ส่วนข้อห้ามของบัญชีพักค่ะ ถ้าคุณมีการสร้างขึ้นมาแล้ว รายละเอียดโดยรวมนั้นจะต้องเป็นบัญชีที่อยู่ในระดับที่หนึ่ง ก็คือเป็นบัญชีระดับสูงสุดนั่นเอง จะต้องเป็นบัญชีที่อยู่ในหมวดของค่าใช้จ่ายนะคะ ประเภทบัญชีที่กำหนดค่ะต้องเป็นบัญชีย่อย และสุดท้ายเลยก็คือเลขที่บัญชีพักจะต้องไม่มีการแยกแผนก นอกจากนี้คุณห้ามนำเลขที่บัญชีที่คุณกำหนดเอาไว้ในช่องของบัญชีพักไปเดินรายการส่วนตัว คำว่ารายการส่วนตัวก็หมายถึงบางกิจการค่ะมีการ adjust ตัวเลขออกจากงบการเงิน สมมติว่าต้องการเดบิตด้วยเลขที่บัญชีตัวนี้ออก แต่เครดิตค่ะ ยังหาเลขที่บัญชีในการปรับปรุงไม่ได้ บางท่านก็ต้องการนำเลขที่บัญชีพักไปใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าในกิจการใดมีการ adjust รายการลักษณะนี้นะคะ คุณจะต้องทำการสร้างบัญชีพักของคุณขึ้นมาต่างหาก โดยบัญชีพักดังกล่าวจะต้องเป็นคนละเลขที่บัญชีที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอของบัญชีพัก ที่โปรแกรมจะนำไปใช้งาน เพราะฉะนั้นในหน้าจอนี้ค่ะ คุณทำการแก้ไขบัญชีให้ถูกต้องและตรงตามผัง หลังจากแก้ไขถูกต้องและตรงตามผังแล้ว อย่าลืมเซฟข้อมูลนะคะ ให้คุณคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบนค่ะ เพื่อทำการเซฟข้อมูล คลิกที่ตกลงเพื่อยืนยัน จากนั้นให้คุณคลิกที่กากบาทมุมขวามือด้านบนค่ะ เพื่อปิดหน้าจอของการทำงาน